ปีนี้ครบรอบ ห้าสิบ ปีเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคมของไทยนะคะ ซึ่งเป็นการสะท้อนการต่อสู้ของภาคประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ถ้าไปดูในระดับเอเชีย ในระดับอาเซียนมีหลาย ๆ ประเทศที่ต้องผ่านการต่อสู้ที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดมาแล้วเช่นเดียวกัน และนำไปสู่ความสูญเสีย อย่างอินโดนีเซียซึ่งเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ก็ถือว่าผ่านความสำเร็จมาแล้วจากการต่อสู้ของประชาชนที่สำคัญก็คือการแยกทหารออกจากการเมืองค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันธร โยธาสมุทรค่ะ
ราว ยี่สิบ ปีให้หลังจากเหตุการณ์เรียกร้องประชาธิปไตย สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ของไทย ด้วยปัญหาทางการเมือง การปกครองแบบเผด็จการ วิกฤตทางเศรษฐกิจที่สั่งสมมานานกว่า สามสิบ ปีของอินโดนีเซีย ภายใต้การนำของประธานาธิบดีซูฮาโต ถึงจุดแตกหัก สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นักศึกษาราว หกพัน คนที่ประท้วงต่อต้านประธานาธิบดีซูฮาโต ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกจำกัดให้อยู่ในเฉพาะมหาวิทยาลัย ตัดสินใจเคลื่อนขบวนออกนอกพื้นที่ เมื่อเสียงปืนดังขึ้น ขณะที่ผู้ประท้วงตัดสินใจยกเลิกการเดินขบวน และกำลังเดินทางกลับ นักศึกษาสี่คนเสียชีวิตทันที เหตุการณ์นี้จุดกระแสต่อต้านและความโกรธแค้นต่อประธานาธิบดีซูฮาโต อินโดนีเซียเข้าสู่ภาวะจลาจล การปล้นสะดม การสังหาร ซึ่งชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีนตกเป็นเป้า ท้ายที่สุดประธานาธิบดีซูฮาโตประกาศลงจากตำแหน่ง ปิดฉากการครองอำนาจ สามสิบสอง ปี แต่การเปลี่ยนผ่านจากเผด็จการสู่ประชาธิปไตยของอินโดนีเซียก็ไม่ได้เกิดแค่ชั่วข้ามคืน ข้อเรียกร้องการปฏิรูป และบทบาทของภาคประชาชนอินโดนีเซียที่เข้มแข็ง ชูธงอินโดนีเซียจะไม่หวนกลับไปสู่การปกครองแบบเผด็จการอีก ผู้เชี่ยวชาญมองบทบาทของนักศึกษาและประชาชนอินโดนีเซีย
ในช่วงที่มีการประท้วงซูฮาโตเนี่ยคำหนึ่งที่ถูกเอามาใช้ในการต่อต้านนะคะก็คือเป็นคำที่เหมือนเวลาเราเห็นมีประท้วงจะยกป้ายขึ้นมาเนี่ยคือคำว่าปฏิรูปก็คือ Reformasi คือเรียกร้องการปฏิรูปหมายความว่าในช่วงระยะเวลาสามสิบกว่าปีเนี่ยพวกนักศึกษาแล้วก็ประชาชนที่ลุกขึ้นมาประท้วงเนี่ยเขารู้สึกว่า ประเทศอยู่แบบนี้มานานเกินไปแล้วเราจำเป็นต้องปฏิรูปและสิ่งที่เขาเรียกร้องนี่คือการปฏิรูปทุกด้านนะคะทุกด้านเลยไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองอย่างเดียวเขามองถึงเรื่องบทบาททหารนะคะมองถึงเรื่องบทบาทของนักธุรกิจมองทุกเรื่องเลยอะค่ะรวมถึงการรวมศูนย์อำนาจอยู่ที่อยู่ที่เมืองหลวงมากเกินไปเพราะฉะนั้นเมื่อซูฮาโตลาออกเนี่ยรัฐบาลที่ขึ้นมาใหม่เนี่ย ไม่ว่าจะ อยากหรือไม่อยากต้องการหรือไม่ต้องการเนี่ยเลี่ยงไม่ได้อะค่ะที่จะต้องดำเนินเรื่องการปฏิรูป
การเดินหน้าปฏิรูปของอินโดนีเซียใช้เวลาร่วมสิบปีและครอบคลุมหลายด้าน ทั้งการแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อจำกัดอำนาจของประธานาธิบดีโดยเฉพาะการเลือกประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีจากประชาชนโดยตรง ไปจนถึงการกระจายอำนาจจากส่วนกลาง แต่หนึ่งในการปฏิรูปของอินโดนีเซียที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด คือการลดอำนาจและบทบาทของกองทัพ
ก็มาสำเร็จเนี่ย ในช่วงระยะเวลาที่ทหารเป็นประธานาธิบดีไม่ได้ขึ้นมาในฐานะทหารนะคะแต่ว่าก็คือเป็นเป็นอดีตนายทหารก็คือซูซิโลบัมบังยุโดโยโนขึ้นมาแล้วเขาก็สามารถปฏิรูปได้สำเร็จแต่มันก็สำเร็จแค่เฉพาะด้านที่มันเห็นอย่างชัดเจนนะคะอย่างเช่นทหารไม่สามารถมีที่นั่งในสภาทหารต้องออกจากการเมืองอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในด้านอื่นๆนะคะอย่างเช่นมันมีกฎหมายนะคะว่าทหารจะต้อง เลิกทำธุรกิจ ก็ต้องมีการแบบ ไปยึดนะคะรัฐบาลต้องไปยึดธุรกิจของทหารมานะคะเป็นของรัฐแต่มันก็มีข่าวว่ามันมันทำแค่เฉพาะเป็นพิธีทหารก็ยังมีมีสิทธิ์ยังเป็นเจ้าของอยู่แต่ว่าอาจจะมีนอมินีอื่นเข้ามาดูแลแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงทหารก็ยังถูกเชื่อนะคะหรือว่าถูกกล่าวหาว่ายังมี เอี่ยวอะค่ะในพวกธุรกิจสีเทาต่างๆอย่าง
ในช่วง ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา อินโดนีเซียได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่มีพัฒนาการด้านประชาธิปไตยดีที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ปัญหาการคอร์รัปชัน การริดรอนสิทธิ์ และการคุกคามนักเคลื่อนไหวต่างๆ ยังคงมีให้เห็น ขณะที่บทบาทภาคประชาชนอินโดนีเซียยังคงเป็นตัวแปรสำคัญ
ภาคประชาชนอินโดนีเซียเนี่ยเขาพยายามเคลื่อนไหวมาตลอดนะคะเพราะเขาเขารู้สึกว่าช่วงระยะเวลา เอาข้อจริงก็คือตั้งแต่สมัยรัฐบาลโจโกวิโดโดสมัยที่สองเขารู้สึกว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันค่อนข้างตกต่ำลงเขารู้สึกว่าไอ้การเมืองในสภาเนี่ยมันมีการฮั้วกันมากขึ้นและมันส่งผลต่อการเรียกร้องของคนนะคะหรือการออกกฎหมายต่างๆที่มันมีความ แบบแปลกๆนะคะออกมากดขี่หรือว่า แบบริดรอนสิทธิเสรีภาพของคนมากขึ้น อย่างเช่นที่เราจะเห็นเรื่องกฎหมายห้ามมีเพศสัมพันธ์นอกสมรสที่ออกมาเอาเขาแล้วคนอินโดนีเซียก็ออกมาประท้วงทั้งประเทศ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะคะ คือเรื่องนั้นมันเป็นแค่หนึ่งเรื่องเล็กๆ มันออกมาเป็นแพ็คเลยอะค่ะ สิ่งที่มันตามมาพร้อมกับไอ้แพ็คนั้นก็คือ ห้ามมีการชุมนุมประท้วงถ้าไม่บอกล่วงหน้าหรืออะไรแบบนี้คือคือมันมันมีการสอดไส้แล้วก็มันมันดูเหมือนเป็นสัญญาณที่จะนำไปสู่การแบบไม่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น คนก็มีความกังวลกันมากนะคะเขาก็ออกมาออกมาพูดกันเยอะแต่แต่อย่างที่เรียนนะคะว่าอย่างน้อยๆองค์กรภาคประชาชนหรือว่า ภาคประชาชนของเขาเนี่ยค่อนข้างมีความเข้มแข็งเขาก็แบบว่า พูดได้ตรงแล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวได้ได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง
อินโดนีเซียจะเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งในปีหน้า และถูกเรียกว่าเป็นหมุดหมายของการสิ้นสุดยุคแห่งการปฏิรูปที่เดินหน้ามา ยี่สิบห้า ปี ขณะที่หลายฝ่าย กังวลถึงอนาคตของอินโดนีเซีย ที่บทบาทภาคประชาชนลดน้อยลง ท่ามกลางการเพิ่มขึ้นของการถือครองอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจ โดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ซึ่งจะเข้ามาท้าทายอนาคตอินโดนีเซียในยุคหลังการปฏิรูป ชลันธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน